สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nak Z นะครับ วันนี้นะครับ Nak จะมารีวิว add-on ผีนะครับผมเป็นผีน่าจะเป็นผีของเอเชียนะทุกคน เอาเป็นว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อ่ะยังไม่ไปอีกเหรอไปดิ ยังอีกไปได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าผีนะครับทุกคนมันก็ต้องมาในตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นตอนกลางคืนดูนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาโพเพเนาะ มาตัวแรกจะเป็นอะไรเดี๋ยวลองให้ปิ่น พิสูจน์ดูเลยครับผม ปล่อยออกมา คืออะไรอ่ะ เป็นหญิงสาวชุดขาวนะครับผมวาร์ปได้เหมือน Enderman เลยทุกคน โคตรเท่ ต่อไปตัวที่สอง ตัวอะไรเนี่ย ตัวมันเตี้ยๆทุกคนแล้วก็ตาแดงมากด้วย มันคือตัวอะไรไม่รู้อะ
ตัวมันเท่าพี่เลยอะ
ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวที่สามนะครับ โอ้โหฟังเสียงมันเลยทุกคน หน้าตามันก็ไม่เป็นมิตรด้วยนะ ตัวต่อไปชื่ออะไรอะ อ่านไม่ออกอะ มันคือกองกอยทุกคน ใช่ไหมมันคือกองกอยนะ เดี๋ยวมันกระโดดด้วยมันคือกองกอยทุกคน ตัวต่อไปนะครับ คืออะไรหนอ นี่คือตัวอะไรอ่ะ เหมือนผีที่แบบ
ศพเนี่ย
อยู่ในศพ
ที่ห่อด้วยผ้าขาวอ่ะ
อยู่ในห่อด้วยผ้าห่อศพอ่ะ มันกระโดดไปทุกคนเวลามันเดินอ่ะแอนิเมชันก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะ ตัวต่อมานะครับผมคือ ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เสียงยังหล่อนะ
แล้วมันก็ลอยได้ ทุกตัวมันจะโจมตีเราหมดเลยนะทุกคน ตัวต่อไปนะครับ กองกอยเหมือนกันแต่เหมือนจะมีตัวนี้จะมียันแปะอยู่ที่หน้าผากนะ แอนิเมชันการเดินน่าจะกระโดดเหมือนกัน ตัวต่อมา คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ ร้องไห้เหมือนกันด้วยทุกคน หน้าตามันก็เหมือนกันนะอ๋อไอตัวนี้จะ เสื้อจะไม่เลอะมากนะไอตัวนั้นเสื้อจะเลอะมาก ต่อไปตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย เหมือนเป็ดเลยทุกคน เป็นเป็ดที่แบบท้องป่องอะ ที่มันอยู่ตามผนังวัดเราปะ ตัวมันก็เป็นแบบเนี้ย โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ อะไรอะ ปานังกาลีเหรอ กระสือไหมทุกคน เหมือนจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะ ชื่อมันอะ แต่ถ้าประเทศไทยเขาจะเรียกกระสือเนาะ ไอ้พวกนี้อยู่ตอนกลางวันไม่ได้เลยนะครับ
เฮ้ยแล้วมันบินสูงมากเลย
เดี๋ยวผมลองปรับดู อาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ยมันช้า เอาใหม่ เอาแบบแดดออกเลย เนี่ยทุกคนมันอยู่ตอนกลางวันไม่ได้ มีน้ำไหลๆลงมาด้วยอ่ะ อี เสียงก็โหยหวนมากอ่ะ เอาไงผมจะลองปล่อยผีไปแต่ละตัวนะ ว่ามันจะเดินเข้าหาปิ่นหรือเปล่า เดินนะทุกคน
คุยกระสือลอยเร็วมาก
ประมาณว่า เป็นคลิปที่เอามาคั่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลย เดี๋ยวทุกคนจะลืมกันอะไรอย่างงี้ ก็เลยเอามาลงไว้ให้ดูก่อนนะ คลิปหน้าอันนี้น่าจะเป็นแมปเกี่ยวกับ มาแจกแมปปรสิตหรือไม่ก็มาเอาชีวิตรอด100วัน ยังไงไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปไหนจะมาก่อนนะครับ ไว้รอชมแล้วกันนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย